รถ ฮอนด้าแจ๊ส เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการร้านอนุรักษ์แอร์ ขอบคุณค่ะ รถ ฮอนด้าแจ๊ส เข้ามาด้วยอาการวิ่งวิ่งความเย็นหายค่ะ ก็ตอนนี้จับเกวัดค่าการทำงาน เมื่อกี้อุณหภูมิภายในรถลงมาได้ถึง สิบเอ็ด องศาคอมแอร์ตัด ตอนนี้คอมแอร์กลับมาไม่ทำงานค่ะ ค่าด้าน low ก็จะดีดขึ้นสูงด้าน high ก็จะดีดลงต่ำนะคะ อุณหภูมิภายในรถ เริ่มดีดขึ้นมาเรื่อยๆค่ะ อุณหภูมิรอบๆวันนี้ก็อยู่ที่ ยี่สิบหก องศาค่ะ พัดลมทั้งสองตัวทำงานปกติค่ะ รถผ่านการใช้งาน สองสี่ศูนย์สามสองหนึ่ง หรือ สองแสนสี่หมื่นสามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตรค่ะ ภายในรถก็เปิด เอ ซี ปรับระดับน้ำยาแอร์ที่สุด สปีดพัดลมอยู่ที่สองค่ะ ปิด เอ ซี ไฟ เอ ซี ไม่ออกค่ะ เซตอะไรใหม่ที่จัดลงให้รถ Honda Jazz คันนี้ค่ะ ก็จะมีในส่วนของชุดคลัตช์แอร์ ลูกยางโอลิง จุดที่เราถอดเปลี่ยนอะไร จุดที่เราถอดเปลี่ยนก็รับประกันกรณีรั่วซึมให้นานหนึ่งปี เปลี่ยนไดเออร์ให้หนึ่งลูก ไดเออร์ก็จะแนะนำเปลี่ยนทุก สามหมื่น โลค่ะ ตามตารางซ่อมบำรุงรักษาแอร์ เปลี่ยนสายพานใหม่ให้หนึ่งเส้น สายพานก็เลือกใช้อะไรมาตรฐานศูนย์ Honda ถอดคอมออกมาคว่ำถ่ายน้ำมันคอม เติมน้ำมันคอมให้ใหม่ ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไรใหม่อะไรมาตรฐานที่จัดลงให้รถ Honda Jazz คันนี้ค่ะ คอมแอร์ของรถ Honda Jazz ช่างจัดการถอดออกมาเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้จัดการถอดชุดคลัตช์แอร์ สภาพเรซินนะคะ คอยคัดแดง มีกลิ่นไหม้ เรซินแตกค่ะ ช่างจัดการความถ่ายน้ำมันคอมค่ะ น้ำมันคอมออกมา ก็เดี๋ยวจะได้นำคอมแอร์ไปล้างความสะอาดภายนอกและนำมาเช็ครั่วค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดคอมแอร์ภายนอกค่ะ มีของนิสสันโนตและ Honda Jazz ค่ะ ช่างจัดการฉีดล้างความสะอาดแผงแอร์ภายนอกให้ค่ะ เช็ครั่วแผงแอร์คอมแอร์ของรถ Honda Jazz ค่ะ ตัวแผงแอร์ไม่รั่วไม่ซึม ข้อต่อลูกยางโอลิงเข้าไดเออร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ คอมแอร์ไม่รั่วไม่ซึมค่ะ เดี๋ยวให้ช่างจัดการดำเนินขั้นตอนต่อไปค่ะ ตอนนี้อัดแรงดันเข้าเช็ครั่วชุดสายน้ำยาแอร์หรือว่าสายกลางของรถ Honda Jazz ค่ะ ก็อัดในที่อุณหภูมิปกติ อัดอยู่ที่เกือบสามร้อยค่ะ สายไม่รั่วไม่ซึมค่ะ แต่ตัวสายน้ำยาแอร์มีคราบ รถ Honda Jazz มีรายการเพิ่มหนึ่งรายการค่ะ ก็คือชุดสายน้ำยาแอร์ก็จะเป็นสายจากคอมเข้าแผง ก็คือสายกลางค่ะ ด้านบนก็จะเป็นเส้นเก่าของลูกค้านะคะ ที่มีคราบ น้ำมันเกาะบริเวณจุดนี้ค่ะ หัวยำด้านนี้ ถ้าหัวยำที่ไม่รั่วไม่ซึมนะคะ ก็จะแห้งๆแบบนี้ค่ะ เป็นสายน้ำยาแอร์เพิ่มหนึ่งเส้น เดี๋ยวให้ช่างจัดการประกอบลงรถค่ะ คอมแอร์ของรถ Honda Jazz ช่างจัดการประกอบชุดคลัตช์ใหม่เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวจัดการเติมน้ำมันคอมใหม่ ช่างจัดการเป่าฝุ่นทำความสะอาดแผงแอร์ให้ค่ะ ก่อนจะประกอบแผงแอร์ลงรถ รถ Honda Jazz เสร็จเรียบร้อยค่ะ ตอนนี้คอมแอร์ทำงาน ไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ คอมตัด นี่คือเสียงเครื่องยนต์ค่ะ คอมทำงาน คอมแอร์ทำงาน เสียงเงียบ และไม่ฉุดกำลังเครื่องยนต์ เครื่องยนต์เดินเรียบค่ะ ค่าการทำงานเดินเบา เปิดฝากระโปรงรถจอดอยู่ในร่ม ค่าด้านโลอยู่ที่ สามสิบ ไฮอยู่ที่ หนึ่งร้อย ค่ะ ถือว่าความร้อนของระบบแอร์ไม่สูงอยู่ในเกณฑ์ที่ปกติ คอมแอร์ตัด คอมแอร์ตัดที่ เก้า องศา อุณหภูมิรอบๆอยู่ที่ ยี่สิบหก องศาค่ะ คอมทำงาน คอมตัด คอมทำงาน คอมแอร์ตัดต่อปกติค่ะ ภายในรถปรับระดับน้ำยาแอร์ที่สุด เปิดสปีดพัดลมอยู่ที่ สองขีดค่ะ วัดค่าความเย็นออกจากช่องลมได้อยู่ที่ เก้า องศา อุณหภูมิรอบๆในห้องโดยสารอยู่ที่ ยี่สิบเจ็ด องศาค่ะ ลงมาที่ แปด องศา รถเสร็จเรียบร้อยค่ะ เสร็จตอน สิบสามนาฬิกาสามสิบสองนาที ช่างจัดการฉีดน้ำความสะอาดแผ่นแอร์หน้ารถให้ค่ะ สภาพน้ำที่ไหลออกมานะคะ ดำมีแต่เศษฝุ่นเศษดินค่ะที่ไหลออกมา เซตอะไหล่เก่าของรถ Honda Jazz ค่ะ ก็จะมีในส่วนของชุดคลัตช์แอร์ สายพาน ไดเออร์ ลูกยางโอลิงข้อต่อแอร์ ชุดสายน้ำยาแอร์ สายกลาง ทั้งหมดนี้ก็คือเซตอะไหล่เก่าของรถ Honda Jazz ค่ะ